สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวนนท์สิพามาเบิ่ง บ่าวนนท์ปลูกหอมไว้นะครับ บ่าวนนท์ปลูกหอมกับกระเทียมไว้มื้อเดียวกันนะครับ บ่าวนนท์ปลูกเมื่อวันที่ 9 แล้วก็บ่าวนนท์สิเปรียบเทียบให้เบิ่งว่า ระหว่างหอมบ้านกับหอมที่ไปซื้อเนาะครับ ที่ไปซื้อมาจากตลาดนะครับ หอมแบ่งบ้านเฮานี่แหละครับ ที่ไปซื้อมาจากตลาด เราเอามาปลูกแล้ว ความงามกับการงอกของหอมเนี่ย มันแตกต่างกันคักพี่น้อง ผมบ่ฮู้ว่ามันเกิดจากสาเหตุอิหยังเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิพาไปเบิ่ง แล้วก็ให้พี่น้องซอยบ่าวนนท์พิจารณาแหน่ว่า หรือผู้ใดมีคอมเมนต์อิหยังแหน่ก็ให้บอกกับบ่าวนนท์แหน่ครับว่ามันเกิดขึ้นเพราะอิหยังเนาะครับ เดี๋ยวบ่าวนนท์สิให้เบิ่งครับ เฮาไปเบิ่งกันนะครับ ครับพี่น้อง อันนี้เป็นหอมบ้านเนาะครับ เป็นหอมบ้าน แล้วก็กระเทียมบ้านที่บ่าวนนท์บอกแต่ตอนต้นเนาะครับ ว่าปลูกเมื่อวันที่ 9 เนาะครับ 9 เดือน 11 เนี่ยครับ พี่น้องเบิ่งดูครับ งามขึ้นจนสิได้แบบคืบหนึ่งแล้วครับเนี่ย ความงามของเขาเนาะครับ เนี่ยยังบ่ทันได้ใส่ปุ๋ย บ่ทันได้หยังเด้ครับ เกิดสู่หน่อนะครับ เอาที่เอามาจากบ้านเนาะครับ เอามาปลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปดหัวนะครับ สำหรับหัวหอม แล้วก็กระเทียมนี่แกะมา <coughs> หัวหนึ่งนะครับ หัวใหญ่นะครับ หมายถึงว่าหัวใหญ่ แล้วก็เอามาปลูกอันละเงี่ยงเนี่ยครับ อันละชิ้น อันละเงี่ยงเนี่ยครับ อันละเงี่ยงเนาะ เขาเอิ้นเงี่ยงบ่ครับเนี่ย เนี่ยจังซี่ครับ เกิดขึ้นสู่อันครับพี่น้อง เนี่ยเกิดขึ้นสู่อันครับเนี่ย รู้สึกว่าสิงามพร้อมนะครับ สิงามเนี่ยครับ เบิ่งดู เบิ่งกอกำลังแตก อันนี้สิงามไปบ่หรือเปล่าก็บ่รู้นะครับ เนี่ยครับ เนี่ยครับ มาเบิ่งทางนี้ เนี่ยครับ บ่ทันได้ใส่ปุ๋ยเด้พี่น้อง เนี่ย บ่ทันใส่ปุ๋ยครับ เกิดสู่อันเลยครับ เกิดสู่หน่อ เนี่ยครับ กระเทียมคือกัน หอมคือกันครับ เกิดสู่อัน บัดนี้สิให้เบิ่งอีก หอมเฉพาะหอมเนาะครับ ที่ซื้อมาจากตลาดเนาะครับ กิโลหนึ่ง มาเบิ่งครับ อ้าย นี่คือหอมนะครับ ที่ปลูกพร้อมกันกับเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ซื้อมาจากตลาด ดูสิครับ เกิด ก็คือเกิดบ่แบบว่าบ่สม่ำเสมอนะครับ พี่น้อง มึงดู อันนี้ก็บ่ได้ใส่ปุ๋ยกันนะครับ แต่ว่าเกิดอยู่ แต่ว่าบ่เสมอกันนะครับ เนี่ยครับ เนี่ย บัดหลุมนี่เพิ่นบ่เกิดเนี่ย กำลังสิเกิดเนี่ยมั้งครับนี่ เนี่ยครับ คือมันเกิด เนี่ยกำลังสิเกิดครับนี่ เนี่ย เกิดคือแบบเกิดบ่เสมอไหมครับ เกิดอยู่เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ผมปลูกไว้ห้าแถว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า มันคือเกิดช้าแท้พี่น้อง เนี่ย เกิดบ่เสมอครับ มึงดู เกิดบ่เสมอกันเด้ อีกโดนบ่บุดนี่ จากวันที่ 19 เอ้ย ปลูกวันที่ 9 เนาะครับ แล้วก็มื้อนี้วันที่ 18 ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วครับ บ่เกิด เนี่ยครับ ทางพุ้นสิบ่เห็นเลย มึงดู ทางพุ้นสิบ่เห็นเลย แต่ว่าก็อาจสิเกิดอยู่ดอกพี่น้อง มึงดูนี่ จังซี่ จังซี่ แต่ว่ามันอาจสิช้าแหน่ จังซี่บ่เกิดเลยครับพี่น้องนี่ แต่ว่าหัว คือหัวนี่บ่เน่าครับนี่ จังซี่ จังซี่บ่ทันได้เกิดอยู่เด้พี่น้อง เนี่ย เนี่ย แต่ว่าหัวบ่เน่าพี่น้อง เดี๋ยวบ่าวนนท์สิเอากระเทียมมาปลูกดีกว่าเนาะพี่น้อง ไอ้ตรงที่มันบ่เกิดแล้วก็ขอบคูนี่ครับ ปลูกผักกาดหัวได้ครับนี่ เนี่ย หัวไชเท้านะครับนี่ กำลังเกิดครับ อันนี้ประมาณ 3 มื้อครับ มันเกิดเลย หัวไชเท้านี่ บ่ได้แช่น้ำ บ่ได้แช่หยังได้ครับ ซื้อมาจากไอ้ร้านค้าของยี่ห้อหนึ่งนะครับ เอามาปลูกเกิดครับ แปลงนี้คือกันครับนี่ แปลงนี้แฮ่งเกิดดี บาดนี้มาเบิ่งพริกนะครับ เบี้ยบักพริก แปลงนี้ผมสิปลูกบักพริกอย่างเดียวครับ บักพริกก็บ่เกิดครับพี่น้อง บักพริกก็บ่เกิด สังเกตเบิ่งดูครับ แปลงโล้นๆเลยครับ แปลงโล้นๆ แต่ว่าก็มีป้าผู้หนึ่งเพิ่นมาเบิ่งเนาะครับ เพิ่นมาถามว่าปลูกอีหยัง ก็ได้บอกว่าปลูกบักพริกครับ แต่ว่าก็อาจสิเกิดอยู่พี่น้อง นี่กำลังสิเกิด เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวซูมให้เบิ่ง เห็นบ่พี่น้อง ซูมไปก็บ่เห็น ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ เบิ่งเม็ดบักพริกยังเป็นเม็ดอยู่ครับนี่ แต่ว่าบางอันก็สิเกิดอยู่ครับนี่ บางอันก็สิเกิดอยู่ครับ เนี่ย จั่งซี้ จั่งซี้แม่นเบี้ยบักพริกบ่ครับนี่ เนี่ย จั่งซี้ จั่งซี้แม่นอยู่ครับนี่ นี่เบี้ยบักพริกอยู่ แต่ว่าคือเปอร์เซ็นต์การเกิดมันน้อยโพดนะครับพี่น้อง มันแทนที่มันสิเกิดแบบว่าเกิดได้หลายจั่งซี้เนาะ หรือว่ามันอาจจะยังบ่เกิดก็ได้ เพราะว่าปลูกแต่วันที่ 9 อาทิตย์กว่าแล้ว บักพริกมันน่าสิเกิดได้นะ อันนี้บักพริก พริกขี้หนูสวนนะครับ พริกขี้หนูสวน ปลูกแล้วมันบ่เกิด บัดนี้มาเบิ่งอีกแปลงหนึ่งนะครับ พอดีนนท์ปลูกอยู่สามแปลง อันนี้เป็นหว่านเลยเด้ครับนี่ หว่านหัวไชเท้าเลยครับนี่ หว่านให้มันเกิดเลย อันนี้เกิดดีคักนี่ เนี่ยครับ หัวไชเท้าเกิด คือพูดง่ายๆว่าเกิดซุเม็ดก็ได้ครับ อันนี้หัวไชเท้า เนี่ยครับ แปลงนี้คือลองเบิ่งอะเนาะครับ ก็คือหว่านหมดเลยครับ หว่านไปหมดเลย อันนี้คือแปลงหัวไชเท้าเนาะครับ บ่าวนนท์ก็หว่านไปหมดเลยครับนี่ เรามาลองติดตามเบิ่งว่าจักมื้อ จักเดือนจั่งสิได้เก็บเนาะครับ ตอนนี้ปลูกแล้วตะวันที่ 9 นะครับ บัดนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวโพดนะครับนี่ ข้าวโพดปลูกเองนะครับ ผลผลิตเอง รู้สึกว่าโอเคอยู่ครับ ไปซื้อพันธุ์มาปลูกแล้วบัดนี้ ก็เลยได้ฝักมันมาเนาะครับ ฝักมันมาก็เลยเอามาเก็บไว้ ก็เลยเอามาปลูกลองเบิ่งครับ อันนี้เป็นข้าวโพดทับทิมสยามครับ สีม่วงหรือว่าสีดำล่ะครับ เกิดดีอยู่ครับสำหรับข้าวโพด เนี่ยครับ เกิดค่อนข้างจะทุกหลุม เพราะว่าใส่หลุมละ 2 เม็ดก็อาจบางอันอาจสิเกิดเม็ดเดียว บางอันอาจสิเกิด 2 เม็ดนะครับ ต้นงามอยู่ครับ ปลูกวันที่ 9 พร้อมกันนะครับ ผักทั้งหมดนี่ ผักทั้งหมดนี่คือปลูกวันที่ 9 พร้อมกันหมดเลยครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะครับ เดี๋ยวถ้ามีจั่งใดความคืบหน้าจั่งใด เดี๋ยวบ่าวนนท์สิมาอัปเดตให้ฟัง จั่งใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้กับบ่าวนนท์แหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ